สวัสดีค่ะ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่อง การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนด้านต่างๆกันค่ะ นักเรียนดูภาพนะคะ ภาพที่1และภาพที่2แตกต่างกันอย่างไรคะ เรามาดูกันนะคะว่าภาพใดคือวิถีชีวิตของคนในอดีต นักเรียนตอบได้หรือไม่คะว่าภาพที่1หรือภาพที่2เป็นวิถีชีวิตของคนในอดีต ใช่แล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือภาพที่1นั่นเองค่ะ แล้ววิถีชีวิตของคนในอดีตกับปัจจุบันแตกต่างกันอย่างไร จากภาพนะคะเราดูก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนใช่ไหมคะ สำหรับคนในอดีตนะคะจะพึ่งพาธรรมชาติเป็นหลัก คนในปัจจุบันมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน แล้วนักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดคนในอดีตกับปัจจุบันจึงมีความแตกต่างกันคะ เหตุผลก็คือกาลเวลาค่ะทำให้มนุษย์มีพัฒนาการและคิดค้นสิ่งต่างๆมาช่วยอำนวยความสะดวกสบายในชีวิตค่ะ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนในด้านต่างๆกันนะคะ จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านเลยนะคะ ดังที่คุณครูจะยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูในวันนี้ก็จะเห็นได้ชัดก็คือการประกอบอาชีพค่ะ การประกอบอาชีพมีความหลากหลายมากขึ้น เช่น การค้าขาย การรับราชการค่ะ การติดต่อสื่อสาร มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการติดต่อสื่อสารเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะ จากในอดีตนะคะ ผู้คนก็จะติดต่อสื่อสารกันทางจดหมายโทรเลขนะคะ แต่ปัจจุบันมีเครื่องมือสื่อสารแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเป็นต้นค่ะ เรามาดูวัฒนธรรมนะคะ เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร สำหรับวัฒนธรรมนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมมากขึ้น เช่น การแต่งกาย การรับประทานอาหาร ซึ่งเราก็จะได้รับวัฒนธรรมมาจากทางฝั่งยุโรปตะวันตกนะคะ การแต่งกายของผู้คนก็จะนำสมัยมากขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนที่เราทอผ้าใช้กันเอง ก็จะซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะ จากตลาดหรือว่าห้างสรรพสินค้านั่นเองค่ะ เรามาดูด้านสังคมนะคะ สังคมที่มีความเจริญแล้วกลายเป็นสังคมแออัด เพราะเกิดการย้ายถิ่นฐานเข้าไปอยู่อาศัยนะคะ เรามาดูด้านต่อไปนะคะ การแต่งกาย การแต่งกายของผู้คนก็จะมีความทันสมัยมากขึ้นนะคะ อย่างที่ครูได้อธิบายไปแล้วก็คืออาจจะรับวัฒนธรรมจากต่างประเทศเข้ามามากขึ้นนะคะ ทำให้รูปแบบการแต่งกายของเราเปลี่ยนแปลงไปให้มีความทันสมัยและก็สะดวกสบายต่อการใช้ชีวิตมากขึ้นนั่นเองค่ะ การดำเนินชีวิตของคนในอดีตนะคะ เรามาดูกันว่ามีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอย่างไรนะคะสำหรับข้อดีก็คือมีความสงบเรียบง่าย ผู้คนในสังคมนะคะก็จะมีการพึ่งพาอาศัยกันนะคะสำหรับข้อเสียก็คือไม่มีความทันสมัยล้าหลัง แล้วก็เทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารต่างๆ อาจจะมีความล่าช้าแล้วก็ไม่ทันใจรวดเร็วเหมือนกับในปัจจุบันนะคะ ต่อไปนะคะการดำเนินชีวิตของคนในปัจจุบันกันค่ะ ข้อดีก็คือมีความสะดวกสบาย ทางด้านการติดต่อสื่อสาร การเดินทางที่อยู่อาศัยนะคะ ก็จะมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับข้อเสียนะคะ เกิดการแข่งขันอยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะ ก็จะมีความแออัดขึ้นนะคะ การเดินทางก็สะดวกมากขึ้นนะคะ เพราะมีรถประจำทางนะคะ เดี๋ยวนี้ก็มีรถแท็กซี่ รถไฟฟ้านะคะ มอเตอร์ไซค์เพื่อสะดวกในการเดินทางนั่นเองค่ะ สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในอดีตจนถึงปัจจุบัน มีสาเหตุมาจากการเพิ่มขึ้นของประชากร เทคโนโลยี การพัฒนาประเทศ และการรับเอาวัฒนธรรมจากภายนอกเข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ นักเรียนก็จะเห็นแล้วนะคะว่าจากอดีตถึงปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้าน ตามที่คุณครูได้นำเสนอให้นักเรียนดูในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหมั่นทบทวนความรู้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ